ได้ คือว่าไปหาตีละขอกละข้างมันสวยแล้วได้เดี๋ยวนี้
ตีแล้วหลวงตา
ตีแล้ววะ
พี่นี่พี่เน่นบินบาทมากก็เลยญาติเอาซีนแล้วมากิน
โอ้ คืออยู่เนาะ
คือบ่
คืออยู่หอมไม่ไหวอยู่
กอดน้องกอดน้องให้แน่นๆอ้อมแขนของอ้ายนั้นมีไออุ่น
ไม่ออก แม่ซี่ หลวงเอิญเลยเว้ย เจ้าเจ้าบวชแล้วมันร้องเพลงบ่ได้มันผิดศีล
เอาเฮ็ดจังไดจังสิร้องล่ำตำเพียงได้ผู้ขาน่ะบวชเขามายังมักมวนมักยินคือเก่าแม่
มักมวนมักงินมักเออกระเรือแง่ห้า
ว่าจังซั่นล่ะ
ต้องประยุกต์ใส่ตัว
ประยุกต์ใส่จังได
ว่าทำนองพระทำนองเทศคอยบ่ผิด
เอาเอาเพลงมาว่าเป็นทำนองพระทำนองเทศได้อยู่บ่ค่ะ
ได้ตัวเพลงหยังมาหัน
กอดน้องแน่นๆแม่
เอาสิบ่มาให้ฟังเด้อ
อันว่าเป็นอันแนวให้แน่
กอดน้องกอดน้องให้แน่นแน่นอ้อมแขนของอายนั้นมีไออุ่น ยามหนาวใจรู้ไหมฉันคิดถึงคุณ ช่วยการุณเป็นผ้าห่มบังลมให้ที่
โอ้ว่าจังสั้นดอกว่า
พูดแล้ว
ละเพลงสองนาทีก็มีแห้งเดี๋ยว
สองนาทีก็มีแห้ง
เออเว้าได้บ่
อยากกอดอายจากสองนาที อยากกอดแค่เนี้ย เพราะอายนั้นมีเจ้าของ ลอยมาให้กอดหน่อยนะ พ่อหนุ่มเนื้อทอง ถึงบ่ได้อายมาคอง ก็มากอดน้องจากสองนาที
บ้านมาคือแต่หลวงปู่
หมดเท่านั้นวะ
เบิดวัดเฮานี่อัดสิบ่มวนอยู่บ่
ว้าย
อัดขายนี่ล่ะส่งเข้าบริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์นี่
แม่นแม่นบริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์นี่ดัง
ขายแซ่ซ่านแล้ว
แม่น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 
อันเป็นจังไดเนาะไม่ออกไม่ตุนคือบ่เห็นสอดเห็นโพแท้เอาสิซะ
ไม่ออก อยากข้าง
อันสังกะลี่
โอ้ย
สังกะลี่
อย่าเป็นเศร้าเมซี่
เจ้าไปมาเขาไป
มาเขา
เออคนจะไปมกหมีใส่ป่า
มกหมีเนี่ยก็
คนจะไปมกหมีใส่ป่าเจ้าไปมาเขาเด้อพอดีแล้วกินพร้อมกัน
มกหมีใส่ป่าบ่เคยได้ยินดอก
อันอาตมามากมากได้หมกหมีใส่ป่าน
นั่นละ
ไม่หยัง
หมกหมาใส่ปี
โอ้ย ไปโอ้ ไป ไม่ออก
ไป
มาเขาหลายๆเด้อคือสิบ่มีไม่ออกดอกมื้อนี่
หาเหตุงาน ซ้ำไปออกไปตนมา
ละท้องไข่เตรียมเอา